สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปให้กับคนโสดนะคะ ความรักนะคะ คนโสดธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็จะได้แก่ เอ่อ กุมมิถุนตุลนะคะ แล้วก็ใครเกิดวันดูได้ทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกนะ แล้วก็ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไร เดี๋ยวฟ้าจะ อ่า บอกไว้ใต้ description box นี้นะคะนะโอเคค่ะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะนะ มันเป็นดวงโดยรวม โดยรวมนะคะ ไม่อินมากเกินไปนะคะ นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยจ้ะทุกคนค่ะ King of Wands ขึ้นมาใบแรกนะคะ ในตัวตนของคุณตอนนี้ฟ้ารู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมากขึ้นนะ คุณเข้มแข็ง คุณเอาตัวเองไปโฟกัสเรื่องงานนะคะ ไปมุ่งมั่นที่จะพัฒนาหน้าที่การงานของตัวเองนะ ใส่ใจการงานมากขึ้น รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ อืม งานก็ค่อนข้างจะไปได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เออ รู้สึกว่ามีโชคดีด้านการงานด้วยนะคะนะคะ รู้สึกว่างานรู้สึกว่า เออ มัน มันโอเค มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม นะคะ แต่ว่าคุณก็มีแอบเหงานะ แอบอยากมีใครสักคน อยากต้องการใครสักคนแบบ เหมือนอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ แล้วบางทีก็ไปนึกถึงอดีตด้วยนะ คือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออ เราทำงานเหนื่อย เราอยากมีใครสักคนที่แบบมาบอก เออ มาถามเราว่าเหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เออ อยากมีใครสักคนที่แบบ อ่า คอยเข้าใจ คอยแบบว่า เป็นกำลังใจอะ เออ นะคะ นะ คือแบบ เออ โอเค มันโสดมันก็ดีนะ ตอนนี้งานเรามันก็โอเค อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แบบว่า เออ ก็อยากจะมีใครสักคนที่แบบมาคอยเป็นกำลังใจ มาอยู่ข้างๆ มาคอยปลอบโยน มาคอย ก็ธรรมดาคนโสดเนาะ เออ พอมันสำเร็จในเรื่องนึงแล้ว เราก็อยากจะแบบ อ่า โอเคนะ มี มี มีคนแบบ มีแฟน มีคนข้างกาย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ นะคะ บางทีก็อาจจะแบบว่าหวนไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ เออ คนที่นิ่งเงียบหายจากกันไปเนี่ย อืม บางคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยนะ นะคะ มันได้จบลงไปแล้วนะคะ มันเป็นอดีตที่เจ็บปวดนะคะ เออ มันนิ่งเงียบกันไปเลยนะคะ ต่างคนต่างเงียบกันไปนะ ไม่ได้ คุยกัน อาจจะคุยกันบ้าง แต่ว่าเป็นการ ถามเหมือนเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นอะไรที่คอยห่วงใยกันมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ บางคนก็ตัดจบกันไปเลย แต่ก็มีแอบส่อง แอบ ติดตามชีวิตของกันและกันอยู่นะคะ คืออยากรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไง คือก็แค่อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง เขาอะไรยังไงค่ะ ยังแอบส่อง อยากรู้ อยาก รู้เรื่องของเขา อยากรู้ว่าเขาสบายดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม ก็ยังอยากที่จะ เออ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ เออ มันเหมือนแบบว่า อ่า โอเค ให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ แล้วตัวคุณก็อาจจะแบบว่า บางคนก็อาจจะอยากกลับไปด้วยนะ ในบางคนนะคะ บางคนก็อยากจะไปข้างหน้าแล้ว นะ บางคนก็ยังไม่ปล่อย ไม่ปล่อย ยังไม่ปล่อยคนเก่านะคะ ยังถือไว้อยู่ อะไรอย่างเงี้ย ยังคิดถึง ยังถือไว้อยู่ ยังแอบส่องแอบมองเขาอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ทำไม แป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกว่ามันลายๆ มัวๆปะ เออ นั่นแหละ นะคะ แต่บางคนก็อยากจะไปข้างหน้าแล้วตอนนี้นะคะ พร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวคุณตอนนี้คุณรู้สึกว่า อยาก อยากมีความรักอะ <chuckles> นะคะ ธาตุลมตอนนี้นะคะ อยากมีความรัก อยากมีใครก็ได้ที่แบบว่า มาคอยพูดคุย มาคอยเป็นเพื่อนให้คำปรึกษาดูแลเอาใจใส่กันและกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ เล็กๆน้อยๆ เหมือนแบบว่า เออ รู้สึกอยากมีความรัก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกแบบ อยากมีความรักอะ อยาก อยากรักใครสักคน อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ นั่นแหละนะคะ ตัวคุณนั้นอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรเหรอคะ คุณก็ยังจะแบบว่ามองหาโอกาสใหม่ๆ มองหา ลู่ทางใหม่ๆ มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่นะ เออ ยังอยากที่จะศึกษา อ่า ไปเรื่อยๆนะคะ ยังอยากที่จะพูดคุยกับคนโน้นคนนี้ศึกษา คน ไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะ ยังอยากที่จะ สนุกสนานนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆ สนุกสนานเข้าสังคมของคุณนะ เฮฮาปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนๆนะคะนะ ตัวคุณนั้นรู้สึกว่าเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะ รู้สึกว่าชัดเจนในตัวเอง พร้อมที่จะ move on ไปข้างหน้านะคะ เออ อะไรที่มันเคยแบบ เจ็บปวดเสียใจอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าคนที่เคยทำให้เจ็บปวดเสียใจ คุณรู้สึกว่า ไม่เอาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อนาคตข้างหน้าค่อนข้างที่จะไปในทางนั้นนะ แต่ตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่ามันอยากมีแฟนอะ มันอาจจะคิดถึงอยู่ มันอาจที่จะแบบว่าอยากให้เขากลับมา หรือไม่ไปข้างหน้าก็ได้ อะไรก็ได้ ตอนนี้คืออยาก <chuckles> อยากมีแฟน คือจะกลับมาก็ได้ ไม่กลับมาก็ได้ หรือเอาคนใหม่เข้ามาก็ได้ เออ ใครก็ได้ตอนเนี้ย เออ อยากมีความรัก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าอยากมีความรัก อยากมีใครสักคน รู้สึกว่า เออ การงานเรามันก็โอเคแล้วนะ เออ อยากมี มีแฟนน่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่อนาคตของคุณนี้ คุณจะแบบ พร้อมที่จะไปข้างหน้าเลยนะ ไม่ ไม่ได้อยากได้คนเก่าแล้วนะคะ คุณรู้สึกแบบ ค่อนข้างที่จะปลงแล้วก็เบื่อหน่ายในความ ในอะไรที่มันเคยทำให้เจ็บและเสียใจ คุณค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วอยากที่จะ move on เลย ตัดชุบๆๆๆ ตัด ตัดทุกปัญหา ตัดทุกอย่างที่มัน เป็นอุปสรรค อ่า หัวใจของคุณน่ะ มันแบบทำให้แบบ รู้สึกทุกข์ระทมใจหรือว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า มันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมองว่า เอ้ย ไม่เอาหรอก อะไรที่มันเจ็บปวดหัวใจอะ มันคง มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นน่ะ มันก็คงจะน่าเบื่อเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปข้างหน้ามากกว่านะ อยากจะไปหา โอกาสใหม่ๆ หาแบบ ศึกษาดูใจกับคนใหม่ๆอะไรมากกว่านะคะ นะ อยากจะไปพูดคุย อยากจะไปออกสังคมมากขึ้น ไปพูดคุยกับคนมากขึ้นนะ เออ นั่นแหละนะคะ นะ นะคะ ตัดจบปัญหาคาใจปัญหาที่มัน ค้างๆในใจที่ทำให้แบบว่าคุณแบบ เบื่อหน่ายกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณจะตัดจบเลยนะ จะเอาตัวเองออกไป เรียนรู้กับคนอื่นมากขึ้นนะคะ ออกไปเจอคนมากขึ้นนะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ไพ่ทาโร่นะ Whisper of Love นะคะ Be authentic คุณค่อนข้างที่จะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะ ค่อนข้างที่จะ and how you feel เนี่ย be real and true to who you are เหมือนแบบว่า คือ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเข้าใจตัวเอง ความจริง ที่ตัวเองต้องการ อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองอะ จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเหมือนจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เหมือนจะฟังตัวเองมากขึ้น เออ เหมือนจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ เนี่ย ควีนถือดาบขึ้นมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น อะไรอย่างงี้นะคะนะ อืม เป็น เป็นตัวของตัวเองไหม มันก็ประมาณนั้นน่ะ รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างที่จะเห็นตัวเองสำคัญน่ะ เออ นะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะ แล้ว Potential Trust เนี่ย มองว่าคุณอยากมีแฟนนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันอาจจะสื่อเหมือนถึงแบบ คุณอยากมีใครสักคนที่มาคอยสบตา มาคอยแบบว่าคอเคลียร์ แบบว่าอยู่ใกล้ๆคุณอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกช่วงนี้แบบ เฮ้ย จะพูดแบบว่าระริกระรีมันก็จะดูแรงไปไหม ชาวธาตุลม คือค่อนข้างจะแบบว่าอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ คนโสดธาตุลมช่วงนี้ก็จะประมาณนั้นนะ เออ นะคะ รู้สึกมี passion รู้สึกแบบ เออ อยากจะมีใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อาจจะ อาจจะดูไว้อยู่ก็ได้เนี่ย คุณอาจจะชอบใครสักคนอยู่ก็ได้นะ ตอนเนี้ย เออ อาจจะแอบชอบเขาอยู่ก็ได้นะคะ นะ แอบมอง แอบส่อง แอบชอบเขาอยู่ก็ได้นะ เออ นะคะ อืม Free yourself ปลดปล่อยตัวเองนะคะ เนี่ย คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ในอดีต ความเศร้านะคะ รู้สึกว่าคุณจะเริ่มชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่า อ่า รู้สึกว่าคุณจะค่อนข้างที่จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วนะคะ อยากไปข้างหน้าหรือจะรอคนเก่าหรืออะไร คุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ มองว่าคุณจะไปข้างหน้ามากกว่านะคะนะ เออ นะคะ Make the effort นะคะ มันมีความพยายาม codependency มันคือความโหยหาความคิดถึง คุณอาจจะพยายามที่จะตัดจบ พยายามที่จะหยุด พยายามที่จะข่มใจนะคะ พยายามที่คุณอยากไปข้างหน้า อยากปลดปล่อยตัวเองแล้วอ่ะ คุณต้องพยายามที่จะ อ่า ไม่คิดถึงเขาหรือว่าอะไรก็ตามนะ คุณอาจจะพยายามที่จะไม่คิดถึงเขา ไม่คิดถึงอดีตอะนะคะ แต่ตอนนี้มันมีความรู้สึกว่า codependency แล้ว true love ขึ้นมา คุณอยากมีรักแท้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่แบบ คุณไม่รู้จักเขาหรอก คุณไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไง แต่ด้วยความที่เราอยากมีความรัก หรือว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่เราจะเจอเนื้อคู่ หรือจะเจอคนรัก ฟ้าก็ไม่รู้ อันนี้เราจะมาดูอาทิตย์ต่อไป อันนี้ก็จะส่งผล อ่า ฟ้าจะดู สิบห้า วันนะคะ วันนี้ สิบห้าถึงสามสิบ มีนานะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบรู้สึกว่าอยากมีแฟนนะคะ มันรู้สึกว่าเหมือนคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าไม่รู้จักหรอก แต่อยากให้เขาเป็นรักแท้ อยากให้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตัวคุณก็จะรู้สึกแปลกๆในช่วงนี้นะ Pay attention to the red flag อะ มันมีสัญญาณบางอย่างที่ส่งมาถึงคุณ มันทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกแปลกๆ อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าอยากมีแฟน รู้ รู้สึกว่ามันคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่แบบ โดยที่ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครอะ ไม่รู้ด้วยซ้ำ ไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำว่าเป็นใครนะคะ รู้แต่ว่าอยากมีรักแท้ อยากเจอเนื้อคู่ อยากเจอรักแท้ อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าจะ จะได้เจอใครสักคนที่เป็นคนที่แสนดีอะ <chuckles> ไม่รู้สิ มันเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดก็ได้นะ เป็นการใช้คำมโน หรือบางคนในที่นี้อาจจะใช้กฎแรงดึงดูด รู้สึกว่าจินตนาการถึงคนรักในอนาคตแล้วอะ แล้วมันก็แปลกตรงที่มันมีสัญญาณบางอย่างนะคะ มีทรายสัญญาณบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าคุณอยากจะแบบ มีความรักอะ เหมือนต้องการใครสักคนหนึ่ง เหมือนแบบ เหมือนโหยหาความรักมากๆเลยในตอนนี้นะคะ เออ เหมือนโหยหาความรักมากๆเลยในตอนเนี้ย เฮ้ย หรือว่าฉันจะเจอเนื้อคู่ หรือว่าฉันจะเจอแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เออ มันอาจจะเป็นทรายบางอย่างที่อาจจะ คุณอาจจะได้เจอรักแท้ก็ได้นะคะนะ เออ นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะนะ มี มันมีความรู้สึกแปลกๆ มันมีความรู้สึกแบบ ตัวคุณจะรู้สึกด้วย ด้วยของตัวคุณเองอะ เหมือนแบบ โอ้โฮ อยู่ดีก็อยากมีแฟน อยากมีใครสักคนหนึ่ง แล้วด้วยความที่มันยังไม่มีไง มันก็อาจจะไปหวนคิดถึงคนเก่าๆ แต่ถามว่าอยากกลับไปไหม ก็ไม่ได้อยากจะกลับไปสักเท่าไหร่ ก็แค่อยากรู้ว่าเขาสบายดีไหม อะไรมากกว่านะคะ นะ มองว่าคุณอยากหาโอกาสใหม่ๆ อยากออกไปเจอสังคม ไปเจอเพื่อน เผื่อจะแบบว่าไปปิ๊งรัก ไปทำ ไปอะไร อยากจะ move on ไปข้างหน้ามากกว่านะคะนะ คุณอาจจะเบื่อแล้วกับความเจ็บปวดที่ผ่านมานะคะ ไม่อยากจะจับ มัน มันไม่สนใจแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับ กับ กับคนในอดีตน่ะ เออ คนที่ทำให้เจ็บปวดใจอะ มัน มันเริ่ม เริ่มจะไม่สนใจแล้วนะ เริ่มที่จะอยากไปข้างหน้ามากกว่านะคะ เออ นั่นแหละ ช่วงนี้คืออยากมีแฟนมาก รู้สึกแบบมี passion มีความอยากโหยหาใครสักคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้รู้จักเลย ยังไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำนะ แล้วบางทีก็อาจจะมีฝันด้วยซ้ำไปว่าจะได้เจอคู่ อะไรอย่างเงี้ย อืม มันมีทรายบางอย่างที่มากระตุ้นคุณด้วย มันเลยไม่ใช่แค่การมโน แล้วทีเนี้ย มันจะไม่ใช่แค่การมโน แล้วมันรู้สึกว่าอะไรก็มารุมมาตุ้ม ทั้งความฝัน ทั้งความรู้สึกของตัวเอง อะไรอย่างงี้นะคะนะ เออ นะคะ นะ ก็โอเค ก็จะประมาณนั้นนะคะ ชาวธาตุลมนะ ฟ้าก็ว่า Wheel of Fortune เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ อืม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ มันจะได้รับความโชคดีในเรื่องความรักในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนะคะทางความรักนะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆทางความรักนะคะ ฟ้าไม่รู้ว่าจากคนเก่าหรือคนใหม่นะ ก็เร็วๆนี้นะคะนะ ตัวคุณตอนนี้เหมือนรู้สึกแล้วล่ะว่า คุณอยากมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ตัวคุณนั้น จะคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้ตอนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย อยากมีความรัก เออ นะคะ นั่นแหละนะ แต่มองว่าคุณน่าจะ ไปทาง อยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากกว่านะคะนะ ฟ้าก็ขอให้สุขสมหวังในความรักนะคะ ขอให้เจอคนที่แสนดีแสนประเสริฐในเร็ววันเลยนะ โอเค Wheel of Fortune เกิดขึ้นแล้วนะคะ โชคชะตาทางความรักกำลังมาแล้วนะคะ ดวงความรัก กำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าหากตอนนี้อยู่ดีๆ คุณอยากขึ้นมาดูแลตัวเอง อยากขึ้นมาอยู่ดี อยากมีแฟน อยากมีใครสักคนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ นะคะ มีความสุขในความรักนะคะ เจอเนื้อคู่ เจอรักแท้ของคุณในเร็ววันนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ